ไอ้คัดมึงดูเนี่ยเยี่ยดูวิ่งมึงสายเสียแม่งวิ่งได้เว้ยจีบหายดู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 กูตามหลังกูชอบดูว่าเยี่ยแม่งด่าโคตรจีบหายเลยดูเหมือนมันด่าวิ่งเลยเว้ยไอ้เยี่ยวิ่งไปได้ดูมันดูมันดำเดี๋ยวกูจะดูมันไอ้เยี่ยโคตรบ้ามรูมม้ ไอคนปาดหน้าต,าต,ตีกัล่วงเลยนะดูอการ์ดการ์ดดูการ์ดรนี่นี่ฉันเสียด้วยเสียนกับรถนี่หาโดยไหนหไม่ได้แล้วเออเอากระบ,บาดมัย้ยเออ ไม่ไปได้ได้่ายไอ้กูว่าแล้วไอ้เหี่ยตายหอาบ้ามันเนี่ยเป็นไรบ้าหนักออกได้มาตามมันมาเนี่ย Cảm <laughs> bao, khinh bạn bao giờ?